วันนี้เอ็มตื่นสาย เพราะเมื่อคืนดูหนังจนถึงดึก ตอนเช้าก็เลยนอนยาวอยู่ในห้อง พอสายหน่อย เอ็มก็ลุกขึ้นมาจัดของ ล้างจาน แล้วก็ต้มมาม่าทานง่ายๆ ตอนแรกเอ็มคิดว่าจะอยู่บ้านทั้งวัน แต่พอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแดดไม่ค่อยมี ก็เลยคิดว่าจะออกไปเดินเล่นสวนสาธารณะข้างบ้าน แล้วซื้อชาเย็นดื่มด้วย เอ็มหยิบหูฟังใส่กระเป๋า สวมรองเท้าผ้าใบ แล้วเดินออกจากห้อง ระหว่างเดินไปสวนสาธารณะ เอ็มแวะร้านมินิมาร์ทซื้อขนมติดมือไปด้วย เอ็มเดินเล่นรอบสวนสาธารณะหลายรอบ ที่สวนมีเด็กๆวิ่งเล่นกันเสียงดัง เอ็มก็เลยเลี่ยงไปนั่งตรงมุมใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่มีเก้าอี้หินยาวตั้งอยู่ เอ็มนั่งฟังเพลงอยู่พักนึง ก็ถอดหูฟังออก เพื่อฟังเสียงลม เสียงใบไม้ เสียงรองเท้าคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เอ็มนั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้นสักพัก แล้วหยิบมือถือออกมาเขียนโน้ตสั้นๆไว้ในแอป เอ็มเขียนเกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกของตัวเองวันนี้เก็บไว้เป็นความทรงจำ พอฟ้าเริ่มมืด เอ็มลุกขึ้นเดินออกจากสวน ก่อนกลับเอ็มแวะร้านมินิมาร์ทร้านเดิม ซื้อขนมปังกับนมติดมือกลับห้องด้วย คืนนี้เอ็มตั้งใจจะทานอะไรง่ายๆ แล้วก็นอนเร็วหน่อยเพราะรู้สึกเพลีย วันนี้เอ็มมีความสุขมาก เพราะมีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบ และทานของอร่อยๆ